เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ไปยังห้องประชุมชั้น สิบสอง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเปิดงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปี โดยสภากาชาดไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมที่ทำงานด้านเอดส์ภายใต้แนวคิดยุติความเหลื่อมล้ำ ยุติเอดส์ ยุติการแพร่ระบาด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ครอบครัว ตลอดจนผู้ที่ทำงานด้านเอดส์ รวมทั้งกระตุ้นเตือนให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาและให้ความสำคัญในการร่วมมือป้องกันและแก้ไขปัญหา ในการนี้ทรงจุดเทียนส่องใจด้วยสวิตช์ไฟฟ้า แล้วพระราชทานรางวัลแก่บุคคลดีเด่นด้านการแพทย์และสาธารณสุข บุคคลดีเด่นด้านสังคม สื่อสร้างสรรค์ดีเด่น สถานประกอบการดีเด่น สถาบันการศึกษาดีเด่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ครอบครัวดีเด่น และกลุ่มชมรมผู้ติดเชื้อดีเด่น จำนวน เก้า รางวัล โอกาสนี้ทรงร่วมขับร้องเพลงอย่ายอมแพ้ และคำสัญญา และต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเรื่องการทรงงานด้านเอดส์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถซึ่งได้ทรงงานผ่านสภากาชาดไทยมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ทรงดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อตลอดจนความก้าวหน้าในเรื่องการดูแลรักษาป้องกันการติดเชื้อ ที่ผ่านมาสภากาชาดไทยได้ดำเนินงานด้านเอดส์ภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งชาติว่าด้วยการยุติปัญหาเอดส์ซึ่งจะหยุดยุติเอดส์ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีเป้าหมายหลักเป็นพันธสัญญาร่วมกับนานาประเทศ คือต้องลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ ด้วยการเพิ่มการเข้าถึงการรักษาลดความเหลื่อมล้ำ และให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ติดเชื้อ เพื่อให้ผู้ติดเชื้อสามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพอย่างเท่าเทียม ลดการตีตราและเลือกปฏิบัติอันเป็นหัวใจสำคัญของการยุติปัญหาเอดส์คือการลดการรังเกียจและไม่เลือกปฏิบัติอันเกี่ยวเนื่องจาก เอช ไอ วี และเพศสภาวะ เพื่อยุติการเสียชีวิตจากโรคเอดส์ให้ได้ในที่สุด ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้ติดเชื้อยังคงได้รับการรักษาโดยทานยาต้านไวรัสตามใบสั่งแพทย์อย่างสม่ำเสมอ การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถประทานพระวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประธานกรรมการแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกพร้อมด้วยคณะกรรมการบริษัทไอริส สองพันห้า จำกัดเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายคอลเลกชันพิเศษสิริวัณวรี Pride Collection ที่ทรงออกแบบด้วยพระองค์เองสมทบกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถเพื่อช่วยลดการติดเอดส์สภากาชาดไทย Princess โสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ เอช ไอ วี Drug Fund หรือโครงการเพรพพระองค์โสม Princess Prep ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร การนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกด้วย ขอเชิญประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครสวนแห่งความสุขและความยั่งยืน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หก ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่